เด็กย้านเลยเด็ก โอ้ย มาแล้ว มาแล้วทุกคน มาแล้ว โอ้ ไป พอ เอา สบายดีและสวัสดี สบายดียามเช้าๆ ทุกคน มื้อนี้นอนไฮ่คือเก่าทุกคนเลย มื้อวานนี่เฮาปั่นมันหมดมื้อเลย ได้ปั่นมันสี่รถ ปั่นแล้วมื้อนี้สิขึ้นไปหาเลาะป่าก่อนทุกคน นี่ ไปนำกันสองคนกับแม่ได้ กับน้องหมาได้คนได้ พาน้องหมาไปเลาะได้ ไปเลาะเบิ่งแหวเฮาอีก บ่ได้ยามเหิงเติบละ เป็นทิศทิศปลายละ คันแหวเฮาบ่ถืกกะสิไปหาเลาะหาขุดกะปูกะแป้งทุกคนเลย มากินอยู่เถียงไฮ่นี่มันบ่มีของกินทุกคน สิไปเลาะหาขุดกะปูพุ้นละ โกดปอดพุ้นละ ไป เดี๋ยวไปเบิ่ง ไปติดตามไปเบิ่งนำกัน ว่ามันสิได้ไปแล้วทุกคน แหวก็คือเว้าแล้วทุกคน บ่มีวี่แววจักเทื่อเลย จนขี้คร้าน มาเลี้ยงใหม่สองโต ตัวนี้อยู่พี่ บ่มไปก่อนละ เอามาไปฝึกป่าอีกก่อนทุกคนเลย มาเลี้ยงใหม่นี่ ตอนนี้ยังบ่ทันได้ขึ้นป่าจักเทื่อเด้ มีแต่มาอยู่ไฮ่นี่ ตอนนั้นจะฮอดโกนปอดเทื่อนึงเลย บ่มได้อัน ลูกน้องแล้วเดี๋ยวนี้ มาเลี้ยงใหม่สองโต เอามาไปยามแหวที่งอเธอมันถือแหว มื้อนั้นก็เบิ่มเรียบร้อย ฮอดด่านแล้วทุกคน มื้อนี้ก็ โอ้ แดด มา ย่างเลาะด่านมานี่ก็ฮอดทางแวะลงยามแหวแล้วพี่น้องเอ้ย สิไปเลาะเบิ่งแหวสิก่อน จั่งไปหาเลาะขุดกะปู ขุดกะปูเฮาขึ้นขุดอยู่เทิง เพราะว่าแถวนี้บ่มีฮูกะปูนะ เฮาเลาะเบิ่งแหวขึ้นไปเทิงเลย ยามแหวหมด หาขุดกะปู ไปลุ้นนำกันพี่น้อง <laughs> เบิ่มย่ำนี้ก็เริ่มละทุกคนเลย เริ่มเบอร์ตองห้าวแล้วนี่ เบอร์ตองเริ่มคุแล้วเดี๋ยวนี้ <coughs> ย่างไปก็ควาบคีบควาบคีบเลย โอ้ มาก็ลิบลับลิบลับนี่เนาะ บ่ได้ต่ำหลังสักโตเลยพวก มาใหม่นี่ก็ถือว่าโอเคแล้วปีนี้ ขี้งอเทาะมัน <coughs> เย็บแหวแล้วมันนี่นะ เฮ้ เอามาก็ มาบ่เคยมา มันเคยมาเทื่อนึงก็ไคได้ดอก มันจักทาง มาใหม่เนี่ย บักเบิ่มจะโอ้ยมีย่าน เออ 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 โอ้ สปอยเย็นลงตมเด้ ลิบลับลิบลับสมอย เอ๊ะ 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 ไปนำเบิ่มเนี่ย เอ๊ะ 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 เด้มาแล้ว บักไหม ยังอีหนึ่งบัดนี้ โอ้ ไปซอกไก่แท้สูนี่ บักเบิ่มนี่ ยังแต่หนึ่งบัดนี้ ยังอีแดกบัดนี้ ตอนนั้นท่านเคยมากเธอ มาแล้ว โอ้ ไป มาบ่เคยมา ย่านมันหลง มาน้อย มาเล้งปีนี้ เมื่อเดือน 10 เมื่อเดือน 10 นี่ เยอะได้ เดือน 6 นี่พาไปหาแล่นแล้วนี่ สมอยจัดแล้วมา ฮอดแหวแล้วคน งอมาแล้วฮอดเย็บแหวแล้ว บอกเรื่องเสียงหมา เสียงนก บ่มีฮอยเลย หมูลงมาได้แถวนี้ มีแต่ฮอยเม็ด โอ้ สายมาพัดลมได้บัดนี้ ไปหมู่
แ
ล่นมากำลังถึงแหวนะเบิ่งเอา
No, no.
ผ่านไปสี่ด่างหมูบ่ลงมาทุกคน บ่เห็นหนห้อยมัน หมูมันอยู่กลางดง มันเฮาหากินมันค่อนแถวดงพุ้นนะ มันยังบ่ลงมาเฮ้ย โอ้ ขี้นกเลย นกเขา มาน้อยสักโตนะ เออ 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 โอ้ หมูลงมาอีกแล้วโดดนี้นะ สองเทื่อได้โดดนี้ลงมา โดดมันโดดนะ โอ้ย อ๋อ สามหนีไปนะพี่น้องเอ้ย เอามังห้อยมัน โอ้ โตนะ เบิ่งได้มันโดดนะ แถวนี้นะ โอ้
นี่มันกระดูดว่านี่
นะ แถวนี้ผมได้เอ็ดแหวนะ โอ้ สองเทื่อเลย มาชุดนั้นก็ลงมาโดดนี่ ป๊อด ตั้งแต่ใต้แถวนี้นะ หอยน้อยหอยใหญ่มีครบหมดเลยตอนนี้นะ ลงมาลำแล้วพี่น้องตอนนี้นะ ไป เราห้อยไปขึ้นไปละ แถวนี้ข่อยไม่ได้เอ็ดเสียแหวนะ โอ้ย เดี๋ยวมันมีลงมา แต่มันบ่ไปเชิงแหวนะ โอ้ มีอยู่หมูนะ ตามหูโห้ยนี่นะ แม่เพิ่งหึงมันจึงมานะ มันบ่ไปปรับแหวเฮา มันบ่ไปปรับสอมมัน มาสุแลนี่ก็ฮอดตอนนี้นี่ก็ปีนขึ้น หมูนะ พอขอลอยเฮาได้กว่าจักโต อยู่หลุมพี้เนี่ยหมดแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวขึ้นไปลุ้นเบิ่งอยู่เทิงบัดนี้นะ แล้วก็หมดหกด่างอยู่หลุมพี้นะ มันหมูนี่ลงมาอยู่ แต่มันบ่เหยียบแหวเฮานะ มันบ่ไปคือ มันบ่ไปเชิง
เฮ็ดก็ได้ เป็นซากก็ต้องมีมาเฮ็ดอีก
โหมันตะเหิงผู้ชุ่มมันหักกะอ้อตัวนะ ชุ่มนี้ตะเหิง ชุ่มลูก เห็ดกระแดงชุ่มนั้นหักกะอ้อ
ตัวนั้นแหละอ้อกำลัง
โอ้
อันนี้มีหดตัวนี้ก็ร้อนนะ นี่ตัวมันออกใหม่ฮะเป็นหด
มาหานี่พอวายคนเลย โอ้โตยอดใหญ่แท้นี้นะ วายแคบเด้เนาะ
อย่าคม
เออ เอ้ย พาเมมาเลาะโหย มานี่เด้ หมูก็พอถือเหดอกว่าคนเนาะ สิให้หามหมูสองเท่านี่ ปีนภูนี่นี่ มานเด้อเด็กว่า แล้วมีวี่แววจากเธอนี่ เธอจะเดินเขามานอนการเก็บมะนาว ได้ปะ
ได้ผู้เดียวเนาะ ผู้เดียว
เลาะขึ้นไป เลาะลง
ไปนะ
เลาะขึ้น เลาะลงไป เลาะแถบดินดะนี่เลาะลงไป เลาะลงนั่นลงไป เขาขุด อยู่เห็นโน่นเขาขุด ฮอดมงมีฮูกะปูแล้วทุกคนเอ้ย เดี๋ยวเฮาหาขุดกะปูนี่เลาะขึ้นไปเจอยามแหวเลาะเมือเลยพุ้น ป้านั้นเลย แม่นบ่ฮูกะปูนะ ฮูกะปู ฮูกะเบา เบิ่มเฮา ก็ฮูใหญ่กว่ากะปูคนนี้น้อยนึง เออ สอนบ่
สอน เนี่ย หาไหม
มาทุกคน ฮอยหมูนี่นะ มันโดดหากินกะปูแถวนี้ น้ำเนี่ยขุ่นอยู่นะ โอ้ มาเคยเฮ็ดนำหมูเชอะ มัน เอ้า หมู่นี้นี่ อยู่ในนี้แหละเนาะ ตรงแดดนะ น้ำนะนะ
น้ำมันหื้นปี
หื้นหันบ่ โอ้ ตะ ย่านมันไปได้ละงินเชงกัน เฮาเฮมาแหละนี่เนาะ เฮาเฮมาอยู่เตอนี่นะ โอ้ นี่เพิ่นนี่ เพิ่นอยู่ยุบนี้แหละนี่นะ ยุบโหแตะนี่แหละ เนาะ ห้อยมัน นี่ เฮานี่ นะ ห้อยมาเอาขึ้นไป เบิ่มเอาขึ้นไปแล้ว เทิงนี่แหละหมูทุกคนเลย หมูน่ะมาอย่างกับโบเจ็บเองสักหลาง เบิ่มก็ไม่ได้ขึ้นเลยบ่หมูนะ เพิ่นมีหลาย ไปทุกคน หมูก็คือว่าแล้วทุกคน พอได้แต่เห็นห้อย ยังไม่น้ำยังขุ่นอยู่ทุกคนเลย มันมาเฮ็ดน้ำหมูนี่ได้ไหลแล้วแบบนี้นะ นี่มาบ่เคยไหลหมู สิเลาะขึ้นเข้าไปนี่นะ หาขุดกะปูก็ได้มีฮอด 10 โตซะ ขุดฮูเลิกก็บ่มี โอ้ เปลี่ยนผู้ เอาไว้ เมื่อยปะ <laughs> นางชาวพัก เอาได้ลงเหมยก็ได้ ผลสุดท้ายบ่หมานไปเลยเลย ยามแห้วกะ พอได้แต่เห็นห้อยหมูก็ได้ บ่ถือ หาโดดหากินยังใหม่ๆ น้ำยังขุ่นอยู่ คือแหวก็บ่ถืก มาฮอดนี่หมานแล้วทุกคน หมานงูแล้ว หมานงู หมานงู เด็กย้านเลยเด็ก โอ้ย เฮ้ย เออ มันไหลมาเนาะ หมาน้อยสองโต
มีเห่าเลยตอนนั้น
โอ้ มาแล้ว มาแล้วทุกคน มาแล้ว โอ้ เออ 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 ไป พอ มาแล้ว มาแล้ว เอามาไม้ไปลองทุกคนเลย หมานงูเลย ไหลมาสองโตนี่ <laughs> ย้าน <laughs> บ่เห่า เท้านะจึงเห่าเว้ย บักนี่เห่า บัดนี้ก็สิเมือก็เท่านี้ก่อนนะ มาแล้ว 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 โอ้ย มาจะฮอดทาง จะฮอดไฮ่แล้วจังมาน เริ่มหมดสมอง ฮะ นอนละ ฮอดเถงเรียบร้อย เมื่อยเด้อพี่น้องเอ้ย อยากกินข้าว กินข้าวก่อน เอาเลย ลูกเบิ้ม พอแล้ว เห่า พะละงูตายแล้ว งูเห่าบ่ทันเอ็ดกินก่อน มา อยากกินข้าวแห้ง กินข้าวก่อน ลูกเอ็ดกินเพื่อท่านี่เนาะ โอ้ ได้กินเพื่อนนี่
ไก่
อ๋อ แต่เขาหาไก่ นี่เคิงไปหา มื้อนี้ก็บ่ได้ทุกคนนะนี่ พอแล้วคาบหนึ่งกะปูก็ได้กะปูสี่ห้าโตวะ มันอึดคนนะพี่เลิกกันดิ มา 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 กินข้าวนำกัน บักเบิ้ม เฮากว่าดิ้งน้อยอีกบัก เดี๋ยวกินข้าวแห้ง กินข้าวกินนี่ อิ่ม ข้าวกินน้ำอิ่มเรียบร้อยก่อน เดี๋ยวสิมาจี้งูนี่เว้นก็ <coughs> จี้ต้ม เอามือเฮาไฟและไก่น้อยนี่เอาไหม
หนาวเด้
มา ตัดทอนเรียบร้อยก็สิมา ปรุงเครื่องก็ค่อย ต้ม กินข้าวอิ่มแล้วแต่ต้มเว้นกินมื้อแลง เกลือ
เฮาบ่มันเฮา
แล้วเฮาหนู
ฮะ
เฮาเหรอวะ
เฮาแล้วกูเฮาไอ้สิฟันคม
มื้ออื่นเหรอมันสิ้นนะ
อืม แต่ที่ตายมันอุปกติกันนะ
หมด14ป่ะเดี๋ยวนี้นะ ตายแล้วก็ไป แต่เล็บอยู่เยกมัน เอา โอ้ย จักที่ โอ้ เรียบร้อยมันตัวเฮาปั่นเมื่อวานนี้นะทุกคน สี่รถอันนี้นะ โอ้อันนี้ก็ป๊อตจนน้ำแห้งแล้วนี้ เปื่อยหมดแล้วบัดนี้นะ น่าจะเปื่อยแล้วพี่น้องมัน จนน้ำแห้ง <laughs> ผมแมลงผมไม่กินได้แมลงใส่อันนี้แหละอันนี้ไป มามามาทุกคน กินข้าวแลงนำกันมื้อนี้ กินข้าวอีกรอบสองคน มื้อเว็นนี้ข้าวเที่ยง มื้อนี้กินข้าวแลง เดี๋ยวนี้ก็ดึกเติบเลย 9 โมง มาแต่งานมันก็ได้ กินข้าวก็ต้มงูนี่ มา มา แซ่บๆ นำกันนี่ แจ่วก็ โอ้ แจ่วบีคักๆ มา จักบาทก็ทุกคนเลย มา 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 มา
<coughs>
สองเฒ่าทุกคนเนาะ ลูกเฮาบ้านหมดมื้อนี้
ยืดฟ้าตะโต้นี่นะ หนาวหนาวเลย ตายเขากุมฟ้ากับเจ้า ฟ้าไปเลย เอาจนหมด เห็นแต่เซอร์กับไปฟ้าที่เนาะ จะนอนก็ยังบ่นอน ลงเพิ่นนอนที่ล้างให้เราเป็นปื้มสุดเห็น โอ้ย หนาวเด้ เข้าหากะมาคือมันแข็ง เจ็บโอ้โหเด้ มีนอนพักผ่อนเลย จานจ้ำแจ่ว
แจ่วมะกอก แจ่วบีครับ น้ำลึกๆ คนนะ กินข้าวยากก็เกิดมาทุกคน นอนนั่งผิงไฟ หนาวหนาวทุกคน เอา สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ขอขอบคุณขอบใจผู้ติดตามมารับชมมาแต่ต้นจนจบ ไปก่อนแค่นี้ทุกคน ไปหาอยู่หากินมื้อนี้กะบ่มานทุกคนเอ้ย มานงูแต่หนึ่งพอได้มากินแลงทุกคน